สนามสองนี่แดงจะอยู่ข้างในนะครับ น้ำเงินจะอยู่ข้างนอก ก็คือน้ำเงินอยู่ไปทางโน้น ทางฝั่งที่เรือพัก แดงจะฝั่งกรรมการตัดสินเนาะ
หนีลอยหน้าลอยตาขึ้นมาแล้วพิษณุปวดปี้ขยี้เข้ามาแล้วโว้ยแล้วเที่ยวนี้ไม่ยอมแน่นอนครับในนามพิษณุบอกว่าเอาละเว้ยเอาละเว้ยเที่ยวนี้ถึงจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินแต่ว่าหัวใจนั้นสู้เกินร้อยหัวใจนั้นสู้คนละโจในน้ำของเจ้าแม่จันทิมาพรบอกว่าเอาละเว้ยใส่เสื้อสีจำไม่กล้าใส่เสื้อสีจำไม่กล้าหัวได้นำนั้นเล็กน้อยได้นำไปเล็กน้อยแต่นน้ำของพิษณุเอาละหัวภายใต้เปิดไม่ยนไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ว่ายังไงจะทันไม่ทันแล้วให้ในนามของว่ายังไงแม่จันทิมาพรก็พายสบายแล้ว
ที่มาพรก็พายกันมาแบบเรื่อยๆเพราะว่าพิษณุไอ้เก่งโอ้โหว่าแล้วเก่งกูบอกว่าลมมันเย็น ครับเรือกู้ภัยเข้ามาแล้วครับแต่ขอบคุณมากแม่เรือตรวจการแกก็คงจะรู้อยู่เนาะเข้ามาแล้วครับขอบคุณนะขอบคุณ เป็นอันว่าจันทิมาพรก็มาแบบสบายสบายมาแบบเรื่อยๆ
ครับก็เป็นเรือประเภท นะครับ30ฝีพาย
เพราะยังไงก็ตามกติกาแม้แต่อีกลำนึงจะล่มอีกลำที่อยู่ก็ต้องพายให้เข้าเส้นชัย เพราะว่าการตัดสินนั้นเขาดูที่หัวโขนเรือใครจะเป็นผู้เข้าเส้นชัยก่อนกัน
ครับก็ระวังให้ดีนะครับจันทิมาพรนะครับ
เดี๋ยวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย
เดี๋ยวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยท่านอย่างเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อลำเนี่ยนะ
นี่จ้า
จะชนะประมาณอีกวาครึ่ง
ครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับจันทิมาพร
แล้วเป็นไง ลม เขาเรียกว่าเรือล่มปากอ่าว
ครับและแล้วครับจันทิมาพร ก็ ทำเรือเข้าเส้นชัย ในเที่ยวนี้นะครับ ก็จันทิมาพรก็เข้าไปในรอบ อาทิตย์ต่อไปครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ คู่ต่อไปครับก็จะเป็นการแข่งขัน เรือสายกลอ30 ไฟพายครับระหว่างพรเมธี กับธงประธาน คารวานสิงห์บุรีโอแดงไก่ทอง
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาจริงๆด้วยท่านผู้ชมดูด้วยเที่ยวนี้ก็ออกมาแล้วดูว่าไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ดูด้วยไปไปแบบเราตะเกียกตะกายเราตะเกียกตะกายเอาแล้วไว้ไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่กลัวตักคนสีกันไม่กลัวตักคนสีดูด้วยในน้ำแม่ของว่ายังไงแม่ของนาวาแม่ของนาวาพายตับตับตับไปไปเราตะเกียกตะกายแม่ของแม่ของแล้วอยู่ล่องน้ำว่ายังไงแม่ของอยู่ล่องน้ำแดงไปไปเราตะเกียกตะกายไม่ย่นไม่ยอมไม่ยอมไม่ย่นไม่ยอมท้อไม่แท้ไม่กลัวตักคนสีแล้วเจอเรือดีอย่างนั้นนะชาละวันชาละวันสิงห์ลีโอตาชาละวันสิงห์โอตาไม่ย่นไม่ยอมท้อเอาแล้วไว้เที่ยวนี้ชาละวันขึ้นตู้แล้วดูด้วยทำเป็นมุกไม่ไหวดูว่าปลาตายไปแล้วดูด้วยปลาเจลาไปจะโหตู้ดูด้วยเที่ยวนี้จะยังไงแม่ของจะหนีตลอดรอดฟังหรือไม่ ใครอยู่ใครไปใครไม่ได้เราเล่นคอใครชนะเล่นกันต่างคนต่างใส่เลยไม่มีใครเกณฑ์ใครแม่ของอยู่แล้วน้ำตีแรงใส่เสื้อตีเหลืองตีแรงแซงหนีตีแรงแซงหนีจะหนีได้ไม่ได้ชาละวันไม่เยอะไม่ท้อไม่แท้จากตำบลไฟฟ้าพิจิตรมาตีแรงแซงสู้จะสู้ได้ไม่เอาเลยชาตันชาละวันเคาะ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 จะเคาะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยเมื่อลมสงบเป็นโอกาสดีของชาละวันของกำนันบุญมีนายกบุญมือแก้วกับผลบอกโอ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ยบอกว่านายกบุญมีเล็บคอเล็บแหลกดูว่านายกบุญมีว่าเสกคาถาให้ชาละวันว่ายน้ำหนีคืนมาแบบสบายๆว่าแล้วชาละวันทำท่าจะเข้าสู่เส้นชัยอีก20 เมตรสุดท้ายชาละวัน
20 เมตรสุดท้ายชาเอ๋ยชาละวันก็ภายในหน้าลายตาลายหน้าลายตาแต่ว่าแม่โขงนาวาปลดแกว่างไม่เห็นชาวานนั้นมามากมายซะเหลือเกินก็ปลดแกว่างบอกเฮ้ยชาละวันมึงไปไหนก็ไปเฮ้ยกูจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แม่โขงก็บอกว่าชาละวันลอยหน้าลอยตาปลดเรือแกว่างเข้า
เส้นชัย
แม่ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรารอคอยมาเส้นทางเหลือเกินครับผลการตัดสินครับระหว่างนะครับแม่โขงครับ นาวากับคาราวานสิงห์ดีโอครับคณะกรรมการชี้ไปที่มุมน้ำเงินครับในนามว่าชาละวันสิงห์ริโอขึ้นไปชิงชนะเลิศกับผมประธาน
ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณครับท่านแม่หัวเรือในหัวผู้นำทีมของเรือแม่โขงเอกนาวาพอเรือเข้าเส้นชัยชูนิ้วปรบมือให้กับเรือฝ่ายตรงข้ามครับนี่น้ำใจนักกีฬาครับ
เอาละครับตอนนี้
ว่าแล้วในขณะนี้เมื่อเรือดีบอกว่าเขลางนครเขลางนครเมื่อเจอเรือดีกับกระทิงแดงไก่ทองกระทิงแดงไก่ทองเรือดีจังหวัดหัวดงจังหวัดวัดจังหวัดพิจิตรวัดหัวดงว่าแล้วในขณะนี้บอกว่าเขลางนครไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนลำปางไอ้หนุ่มเมืองเหนือรถมาเมืองลำปางดูซิว่าจะทำอะไรได้หรือว่าในเมืองต่างนาต่างตาสู้ผายเต็มไก่อ่างเต็มลำน้ำเต็มท่าผายป่าปูกระจุยกระจายบอกว่าเรือดีไก่ทองกระทิงแดงเรือจะเริ่มลำน้ำมาเล็กน้อยกระทิงแดงเรือจะเริ่มลำน้ำมาเล็กน้อยแต่เรือดีเขลางนครไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไล่บีจีตามมาไล่บีจีตามมาดูซิว่าจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันในขณะนี้ไก่ทองยังหนีอยู่ไก่ทองยังหนีอยู่ไก่ทองยังหนีอยู่ว่าแล้วเขลางนครไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้จะติดเสมอว่าหัวพายท้ายเปิดระเบิดน้ำทะยานขึ้นฟ้าบอกยาวมา3 วาแต่สองต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างฟันต่างคนต่างอ่านบอกว่าสายเต็มกันอ่านเต็มลำน้ำลำท่าดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชิงชนะใครจะได้ในเที่ยวนี้ดูซิว่าเรือดีไก่ทองไล่บี้จีตามไก่ทองหนีเลยไก่ทองหนีเลยเขลางไล่บี้เขลางไล่บี้ไก่ทองหนีไก่ทองหนีไก่ทองหนีเขลางไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้แล้วไก่ทองก็นำเรือไหลเข้าเส้นชัย
แสงหนีขึ้นมาจะหนีได้หรือไม่ได้มาจันทิมากัดไม่หมดทะเลิกจันทิมากอดคอแล้วกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาเลยจะแซงได้ไม่ได้ระหว่างเจ้าหน้ากับเจ้าหลังเจ้าหลังนั่นคือจันเจ้าตัวเจ้านั้นเจ้าแม่จันทิมาพรจากโลกไฟฟ้าเดชาไปอกอิดเอาละโว้ยเติมไฟให้ชีวิตชีวิตจะสดใสว่าแล้วจันทิมาพรข้อหนึ่งปังสองปังสามปังเอาอีกแล้วข้อปังที่สี่แล้วก็หนีแล้วโว้ย
เป็นสุดท้ายจันทิมาพรจะทำท่าได้หรือไม่ได้เมื่อจันเจ้ากอดคอตีลัสมีจันเจ้าจริงมาจันเจ้าจันทิพรในท่าในทีจันทิมาพรหนีจันทิมาพร
จันเจ้า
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 จันทิมาพรจันทิมาพรจันทิมาพร
จันเจ้า จันเจ้า จันเจ้า
เข้า
เส้นชัย
โอ้โห
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าชี้ชัดตรงชัดจะเป็นเรือ30ใบพายครับชิงชนะเลิศในสายขอ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ครับจันเจ้าแม่จันทิมาพรร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่จันทิมาพรเป็นของเทพหงทอง
เรือคู่นี้ต่างลุ่มน้ำครับระหว่างลุ่มแม่น้ำท่าจีนและลุ่มแม่น้ำนครชัยศรี
แม่น้ำท่าจีนกับเทพหงทอง
ส่วนแม่น้ำที่มีเขื่อนกั้นแม่น้ำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแม่น้ำใหญ่ที่สุดก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
นั่นก็คือพรพญาตากครับนิ่งแล้ว
ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าพระยาครับก็ต้องมีแม่น้ำน่านปิงวังยมน่านครับพี่น้อง
นี่แหละครับจากขุนเขาสู่สายน้ำสยามประเทศ
ไหลมาบรรจบพบ
วัฒนธรรมเลอล้ำค่าจากป่าใหญ่สู่สายน้ำเจ้าพระยา ชุบชีวิตคนในเมืองออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาจริงๆเจ้าข้าเอ้ยดูที่ว่าเที่ยวนี้ดูที่ว่าเที่ยวนี้ดูว่าเรือทั้งสองหน้าออกน้ำเป็นปุ้งเป็นหอยปุ้งหอยปูปลาแตกตื่นหมดแล้วดูว่าผีพายอาจจะขาดจะขาดดูกันทุกคนดูที่ว่าพร้อมจะตามบอกว่าเรือพร้อมจะตามบอกว่าพายไปเรือตะเกียกตะกายแล้วพายตับตับตับพายไปดูที่เที่ยวนี้จะทำได้ไม่ได้เจอเรือดีๆอะไรนะเพราะว่ายังไงเที่ยวนี้พายบนพายเบียดเฮ้ยผงทองเฮ้ยผงทองบอกว่าอยู่ร่องน้ำน้ำมันใส่เสื้อสีใส่เสื้อสีเหลืองพายตับตับตับพายไปพายเบียดแล้วตะเกียกตะกายจะหนีได้ตลอดรอบบังไปเอาแล้ววะเที่ยวนี้ในนามของเทพหงทองเริ่มขยับเริ่มตับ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 ในนามของพร้อมจะตากไม่กลัวใส่50แล้วยาตากไม่กลัวแน่นอนเลยเที่ยวนี้เราน้ำสีแดงไฟเสื้อสีแดงดูแรงแสงสู้แล้วเมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างอัดแต่เรือท่าน้ำจีนท่าน้ำจีนนั้นเรือไอ้แม่โขงบอกว่าต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้ไปทำไมตาต่อตาสัตว์น้ำใจเรือของตาตายว่าแต่สอบบอกว่าเรือ55โซฟาแต่ยาไม่มีใครยอมใครใส่จะไม่กันอาจจะที่หงทองจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาเลย โหงเจ้าหงหงเจ้าอย่าชนกไปนักเอาเลยหงจะขยับปีกบินจะไปหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อพญาตากหลวงพ่อสุชาติหลงฝันไปเลยหลวงพ่อสุชาติเป่าเตะคาถาอะไรพวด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 ไม่รู้ว่าท่องคาถาผิดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หงทองหงทองเทพหงทองเทพหงทองบินหนีแล้วเว้ยเทพหงทองกำลังบินหนีบินหนีประมาณ1กระทงเรือ2กระทงเรือ
ไม่มีแล้วไว้ว่ายังไงเที่ยวนี้มันไม่กลัวแล้วพอมีจะตากตามตามบอลตามเดือดตามบอลตามเดือดด้วยพอมีจะตากจะตันไม่ได้โอ้ยพอมีจะตากหงทองพอมีจะตากหงทองพอมีจะตากหงทองยาตากหงทองยาตากหงทองยาต
เข้า ใช่
เรียบร้อย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับที่ให้ร่องน้ำน้ำเงินในนามว่าเทพหงทองเป็นฝ่ายชนะครับเทพหงทองเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องครับพรพระแก้วจากนารายณ์นารายณ์
ครับผม
เทพนรสิงห์88กับเศรษฐีเรือทอง
ครับผม
ครับหลังจากที่พี่น้องท่านชาวเรือครับหลังจากพายล่องลงมาแล้วขอให้ท่านนำเราไปที่จุดปล่อยครับเพื่อทำการแข่งขันในเที่ยวสองเป็นระดับต่อไปเพราะว่าตอนนี้ครับนิ่งสยบเสียจริงๆ
ครับผม นี่ครับแม่ก็ถือว่านะครับสิ่งมหัศจรรย์ทีเดียวครับเมื่อวานในเวลานี้นี่คลื่นเยอะทีเดียว
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศยาวใหญ่ๆและยาวครับระหว่างเทพนรสิงห์88กับเศรษฐีเรือทอง
แล้วคู่นี้ใช่ไหม
เอาแล้ว
ครับ
เอาละคู่นี้
คู่หยุดโลกครับพี่น้อง เที่ยวนี้
ลูกหัวเรือมา4ตัวครับและท้ายของ88และหัวเรือ4ครับมาดูครับ8 4 4 8 8 8 4 8 4ก็คิดเอาครับวันพรุ่งนี้ใครจะลุย
นอกจาก 88 จะมีตาสิงแล้ว 88 ยังมีแมวนำโชคโอ้โห
โอ้ย เห็นบอก8 8 8 4 4 8บ่อยต้องกลัวครับเที่ยวนี้ อุทัยธานีครับเจ้าไม่รับแล้ว <laughs> แต่ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
เอาครับพี่น้องที่เคารพนะครับตอนนี้เรือทั้งสองลำโกทยันเข้ากอดต้นทุนเป็นที่เรียบร้อย
จะพูดกันทำไมเนี่ย8448นะ
หรือแกแทงแล้ว
เขา ให้มาพากเรือไปพูด4884ได้มันต้อง3แพ้884 8 8 4 8
อ๋อ เราว่าลอยแพเลยใช่ไหม
แหม
แสดงว่ามันจะหามหรือมันจะเบิ้ล ถ้าหามมันก็848
ลองว่าลอยลองว่าลอย
เอาแล้วครับกรรมการจุดปล่อยกลางปีกเป็นปาบุญเจ ตอนนี้บอกให้88ให้เหยียบขึ้นมาหน่อย
นั่น
เทศถีเรือทองนิ่งลงไปแล้ว
ส่วนที่เป็นปาบุญจริงที่สะบัดโถอยู่ไม่ใช่ไข่ครับพี่น้องเมื่อปีที่แล้วมอเตอร์ไซค์หาย
ปีนี้มารับจ้างเพื่อเอามอเตอร์ไซค์คืน
ออก
มา
มาแล้วเจ้าออกมาจริงๆด้วยเจ้าดูชมแล้วไปในหมอมาสำลักสิว่าเดี๋ยวนี้ครับเรือดีเรือดังประเภทหยุดรอดห้าดาวแล้วเรือนี้ด้วยอยู่ในนามของเธอเราติดปัดไปตับตับตับผ่านไปเริ่มจะเกตะไคร้ด้วยในนามของเศรษฐีเรือทองบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ยอมแล้วอยู่ร่องน้ำกันหัวปลายเปียหัวด้วยหัวปลายท้ายไปแล้วด้วยผ่านไปเปียแล้วตะเกียกตะไคร้จะทำได้ไม่ได้ในนามของเศรษฐีเรือทองแต่ทีเรือทองบอกว่าไปตับตับไปหยดไปยอมท้องได้ไม่ควรตามคุณตีด้วยตามเป็นปุ๊บไปหอยกุ้งหอยปุ๊บอ่างเก็บน้ำเริ่มแตกแล้วเริ่มจะตายแล้วแต่มาในนามของ88เริ่มตับตับใส่กี่ห้าลงเกียร์10 10หัวหมอ
88จะใส่เกียร์4ตีเกียร์5ฟ้าเกียร์6กระดกเกียร์7เกียร์หลุดตีมาใส่ใหม่หรือเปล่าในนามของเทพและสีเมืองแบบว่าใส่เต็มพิกัดอัตติบอกว่าเจอเศรษฐีเลือดทองจากวัดบันมีวัดผู้น้อยตีแหลงแสงต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันในเมื่อต่างคนต่างเข้าหัวพายท้ายเปิดเศรษฐีเลือดทองวิ่งมาเศรษฐีเลือดทองวิ่งมาจะพี่ได้มัน88ว่าเคาะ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 88ทำท่าปะแปะปะแปะปะแปะเศรษฐีเลือดทองได้ทางทันทีเคาะหนีจะดีพ้นหรือไม่พ้น
เอาเลย250 เมตรสุดท้าย88บอกว่าอีตอนออกคุณเสียเปรียบแต่ตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนแล้ว88ลื่นไหลแล้วเว้ยจะเป็นแปลวนำโชคเอาแล้วเว้ยตาสิงสีเหลืองเริ่มจะโผล่เลยโผล่เพลงเอาแล้วมันผ่านทุนสุดท้ายผ่านทุนสุดท้ายบุญรอดมายังไงดูว่าบุญรอดเมขาเอาแล้วเว้ยดูว่าบุญรอดเมขาไอ้ตีไปหัวไอ้ตีไปหัว
เราถึงไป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 แบบเราตะเกียกตะกายแล้วว่ายังไงเศรษฐีเรือทอง
เศรษฐีละทองมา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 เข้า เส้นชัย
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับ ชี้ขาดไปที่ร่องน้ำแดงครับในนามว่าเทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้คณะกรรมการชี้ไปที่ร่องน้ำแดงครับเทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งครับเราหันบรรยากาศมาชมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศเรือ30ใบพายครับร่องน้ำแดงในนามว่าผมประธานครับพบกับเรือชาละวันสิงห์รีโอในคู่ชิงชนะเลิศเรือ30ใบพายเที่ยวเดียวจบไม่มีเที่ยวแก้ตัว
โอ้จริงน้อง
ฟันต่อฟัน
เอาละเว้ยตาต่อตาฟันต่อฟันเป็นการชิงถ้วยพระราชทานและพายกันเที่ยวเดียวนะเว้ยพายกันเที่ยวเดียวเอาละเว้ยระวังชาละวันกับผมประธานชาละวันใครดีใครอยู่ชาละวันของกำนันบุญมีอยู่ว่าลองน้ำน้ำเงินเสียด้วยดูว่าลองน้ำน้ำเงินแต่มองตามสายตาก็ยังไม่เสียเปรียบแต่มองอีกทีผมประธานกำลังจะลื่นไหลใส่สเก็ตกำลังจะลื่นไหลใส่สเก็ตผมประธานจากบางกุลีผมประธานจากบางกุลีแล้วจะหนีแล้วเว้ยชาละวันของกำนันบุญมีว่ายังไงชาละวันชาละวันยังไม่ยอมไม่ท้อแท้เมตรพายเที่ยวเดียวว่าแล้วชาละวันชาละวันไล่บทไล่บีดูเรือบางกะดีผมประธานหนีแล้ว
เป็นสุดท้ายพอประธานบอกว่าเที่ยวนี้น็อกเลยไม่มีเที่ยวต่อไปพอประธานได้ท่าได้ทีบอกขยี้มาอยู่ร่องน้ำที่แดงเสื้อสีส้มสีแดงแสงหนีมาชาละวันเริ่มจะเคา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 ะชาละวันจะทันไม่ทันชาละวันพอประธานหนีพอประธาน
ชาละวัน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 
ชาละวัน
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 ชาละวัน ก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
ชาละวันนี่ฝีพายบอกแย่มาแล้ว กรอบ พิจารณาตัวเองได้
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับ ชี้ไปที่ร่องน้ำแดงในนามว่าผมประธานครับก็จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะเลิศในเรือประเภท30ใบพายสายคอครับปีนี้ถ้วยพระราชทานเปลี่ยนไปอีกแล้วครับท่าน
ครับคู่ต่อไปคงจะเป็นเรือประเภทชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวกลาง40ฝีพาย ระหว่างพรประแก้วกับจักรนารายณ์ครับ
ครับ ต่อไปครับจะเป็นการชิงชนะเลิศ เรือยาวกลางครับประเภท40ฝีพาย ล่องน้ำแดงนั้นคือเรือพรพระแก้วครับจากจังหวัดสิงห์บุรีพยัคฆ์ร้ายปลาเผาครับมาเจอกับล่องน้ำเงิน เรือดี ของจังหวัดสระบุรีนามเรือดีนามว่าจักรนารายณ์ครับ สนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอมเบเนชั่นครับ ดูซิว่าเรือคู่นี้นั้น ใครจะเป็นสุดยอดเรือยาวและสุดยอดแห่งสายน้ำใครจะเป็นผู้ กำชัย ในคู่นี้ครับ คู่นี้ครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันมา เป็นเวลา2 วันเต็มครับ เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเจ๋งกว่าใคร ในขณะนี้นิ่งแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วครับขณะนี้เรือดีบอกว่าเรือดีในนามเรือดีบอกว่าเรือเทพจากนารายณ์เรือจากนารายณ์ล่องน้ำเงินเขาบอกว่าใส่เสื้อเหลืองมาเจอกับเรือดีไม่ธรรมดามีนามว่าพรพระเอ๋ยพรพระแก้วพรพระแก้วเรือดีจากวัดพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรีดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดบอกว่าใส่กันสุดๆดูซิว่าใครจะหลุดล่องลอยไหลเข้าเส้นชัยไปก่อนกันเมื่อต่างคนต่างไม่กลัวไม่เกรงไม่เกรงศักดิ์ศรีไม่เกรงบารมีดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปในขณะนี้แต่ในขณะนี้ดูท่านำท่าทำท่าบอกว่าพรพระแก้วน่าจะเหลื่อมล้ำนำมาเล็กน้อยไม่มากไม่ไม้ไม่มากไม่ไม้แต่เรือดีจากนารายไม่ยนไม่ยอไม่ท้อไม่แท้ในขณะนี้ไล่บีจีตามมาเดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างฝ่ายต่างคนต่างสัตว์เอาแล้วเฮโลสารพาลอยหน้าลอยตาทาประจันบานด้วยกันทั้งคู่เรือดี88 88ในน้ำจากนารายจากนารายจากนารายล่องน้ำเงินจากนารายล่องน้ำเงินจะทำอะไรพรพระแก้วได้หรือไม่จะทำอะไรพรพระแก้วได้หรือได้ไม่ได้ว่าแล้วพรพระแก้วเริ่มเหลื่อมล้ำนำมาเลยนำมาเลยแต่เรือดีจากนารายจากนารายไล่บีจีตามมาบอกว่าเรือดีย่อเรือเมืองสาวให้บอกว่าไม่ยนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ทำท่าจะปอแปปอแปแต่ยังไม่แย่เท่าที่ควรชวนกันถ่ายต่อขอว่าใจกับพรพระแก้วเดี๋ยวก็ลูกใครจะอยู่ใครจะไปเอาแล้วเว้ยพรพระแก้วจีแล้วเว้ยพรพระแก้วจีแล้วเว้ยในขณะนี้บอกว่าจากนารายเริ่มจะเหลื่อมล้ำนำเลยพรพระแก้วไล่บี้พรพระแก้วไล่บี้ดูซิว่าจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันพรพระแก้วไล่บี้จีมา88ยังหนีอยู่88ยังหนีอยู่แต่ไม่แน่รู้อะไรจะเกิดอะไรจะเกิดพรพระแก้วขึ้นมาเลยพรพระแก้วพรพระแก้วจากนาราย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 พรพระแก้วพรพระแก้วไหลเข้าเส้นชัย ครับรอผลการตัดสินสักครู่ครับ ดูซิว่าเที่ยวแรกนั้นใครจะเป็น ผู้ชนะครับ ผลการตัดสินให้เรือที่ชนะได้กับเรือในร่องน้ำแดงครับ พรพระแก้วจากจังหวัดสิงห์บุรีครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ นี่คือการรายงานสด ที่สนามเขื่อนระบำครับ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สื่อสารไปในการทำงานกำลังว2ว8 7,500
ครับผม เรื่องนี้อสเขา
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลระบำมาแล้วครับแหม่เจ้าของพื้นที่ครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โหหล่อ